ไพ่ตอนผมเอาไพ่ลง เล่นมาเล่นกับเซียน อ๋อ เอาเบิ่งไพ่เจ้า อยู่วะ ขาเรียก
อยู่
เอาอยู่ โอ้ เจ้ามือหนาสวย รุ่นเนี้ย เด้งลูกเด้งเด้งลูกเด้ง โอ้ยหามเอ้ย เจ้ามือเรียกตรวจหงายเบิด เจ้าอีกเบิดหำนี่เจ้าเล่นกับเซียนน่ะ
สุดเกียดเลย
จับสีสามเด้ง
Wow.
โอ้ยหาขวบเอ้ย เอาสิ ตานี่คันบ่ได้กินเจ้า ผมจะลาบวช เอา
คือเดิมพันสูง
เอา เป็นสิ โว้ย แบบใดวะ